ทหารนายหนึ่งกำลังจัดกางเกงของเขาทันใดนั้นกระสุนก็พุ่งเข้ามา ทหารคนอื่นๆตกใจและรีบหมอบลงกับพื้น เขาร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแต่ไม่มีใครกล้าออกไปช่วย เพราะพวกเขารู้ถึงกลอุบายของพลซุ่มยิงเกาหลีเหนือที่ต้องการล่อให้คนออกมา ผู้หมวดจึงลองยกหมวกกันน็อกของตัวเองขึ้นดู แต่ทันทีที่มันพ้นขึ้นจากแนวกำบังก็ถูกสไนเปอร์ยิงเข้าอย่างจัง ผู้หมวดจึงใช้กล้องส่องทางไกลตรวจสอบมือสไนเปอร์แทน เสียงร้องครวญครางของนายทหารทำให้เพื่อนทหารคนหนึ่งทนไม่ไหว เขาใช้ไม้พยายามดึงตัวเพื่อนออกมาแต่ในวินาทีต่อมากระสุนก็มาปลิดชีวิตของทหารใหม่เสียก่อน จากแสงสะท้อนของกล้องเล็งทำให้ผู้หมวดสามารถระบุตำแหน่งพลซุ่มยิงได้ ผู้หมวดรีบขอกำลังสนับสนุนทางอากาศ หลังจากการทิ้งระเบิดอย่างดุเดือดทหารก็รีบเข้าไปค้นหา ทุกคนคิดว่าพลซุ่มยิงเสียชีวิตแล้วแต่ผู้หมวดกลับพบซองบุหรี่ที่เพิ่งสูบไปเขาจึงรู้ว่าพลซุ่มยิงคนนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ในขณะเดียวกันทหารนายหนึ่งกำลังเฝ้าร่างของนายทหารจู่ๆเขาก็เห็นสิ่งผิดปกติ เขาจึงคว้าปืนแล้วออกไล่ล่าไม่นานก็เจอเลือดบนพื้นและแน่ใจว่าศัตรูต้องได้รับบาดเจ็บ แต่แล้วทันใดนั้นก็มีปืนจ่อที่ศีรษะของเขา เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วและแย่งปืนจากศัตรูมาได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือพลซุ่มยิงคนนั้นเป็นผู้หญิง เขาถึงกับชะงักไปชั่วขณะเมื่อต้องจ้องตากับศัตรูที่เพิ่งพยายามจะปลิดชีวิตเขา เขาไม่กล้าลั่นไกไม่ใช่เพราะลังเลแต่เพราะหัวใจของเขาไม่อาจทำร้ายเธอในวินาทีนั้นได้ วันต่อมาหน่วยทหารต้องออกลาดตระเวนจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นทุกคนตกใจรีบหาที่กำบัง ผู้หมวดพบว่าตัวเองถูกยิงเพื่อที่จะบุกฝ่าออกไปผู้หมวดจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันวิ่งหนี ในขณะที่ผู้หมวดซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้อย่างเงียบๆโดยหวังจะจับจังหวะสวนกลับมือสไนเปอร์ให้ได้ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งผู้หมวดรีบเล็งกลับไปยังตำแหน่งที่มาของกระสุน แต่ก่อนที่ผู้หมวดจะเหนี่ยวไกใส่สไนเปอร์คนนั้นเขากลับต้องชะงักเมื่อพบว่ามือสไนเปอร์เป็นผู้หญิงความลังเลที่จะเหนี่ยวไกจึงเข้ามาในใจทันที แต่นั่นทำให้เธอไม่ลังเลและยิงผู้หมวดในทันที เมื่อเห็นผู้หมวดสิ้นลมหายใจเขาก็เสียใจอย่างมากและได้แต่นึกเสียใจที่วันนั้นไม่ได้ยิงเธอ แต่วันรุ่งขึ้นทั้งสองฝ่ายกลับเซ็นข้อตกลงหยุดยิงกันทำให้สงครามสิ้นสุดลง ทหารทุกคนต่างดีใจคิดว่าจะได้กลับบ้าน แต่แล้วนายทหารกลับสั่งให้บุกโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อได้ยินคำสั่งทหารทุกคนก็ต้องสิ้นหวัง หลังจากการทิ้งระเบิดสิ้นสุดลงทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากโจมตีเพื่อยึดภูเขาที่ไร้ประโยชน์ ในช่วงเวลานั้นเองเขาก็พบกับมือปืนหญิงคนเดิมอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่มีเมตตาและแทงเข้าที่หน้าอกของเธอทันที และความมีเมตตาต้องใช้ให้ถูกคน